บ้านของชายและวิกกี้น่าอยู่มาก ต้องบอกเลยว่าเป็นครอบครัวในวงการบันเทิงที่น่ารักมากๆเลยล่ะค่ะ สำหรับครอบครัวของหนุ่มชายชาตโยดม และภรรยาสาวคนสวย วิกกี้สุนิสา ที่ตั้งแต่สาววิกกี้คลอดลูกชายคนที่สองน้องไทเดอร์ สาววิกกี้ก็ได้ผันตัวเองมาเป็นคุณแม่อย่างเต็มตัว พร้อมทั้งเธอยังมักออกมาเผยพัฒนาการของลูกๆให้แฟนๆได้ติดตามกันอยู่เสมอ นอกจากนี้ทางด้านลูกชายคนโตอย่างน้องทิตินยังฉายแววความหล่อเหมือนคุณพ่อเข้าไปทุกวัน แถมเป็นพี่ชายที่น่ารักคอยดูแลน้องชาย ช่วยคุณแม่อยู่ตลอด แถมพี่น้องคู่นี้ยังมักมีโมเมนต์น่ารักน่ารักใจละลายให้แฟนคลับได้เอ็นดูกันอยู่บ่อยๆด้วย ปัจจุบันสาววิกกี้นั้นหันมาทำธุรกิจเครื่องสำอาง พร้อมทั้งทางด้านสามียังคอยสนับสนุนภรรยา และยังคอยเป็นกำลังใจให้กับสาววิกกี้ด้วยค่ะ และวันนี้เราจะพาทุกคนมาชมบ้านของครอบครัวนี้กัน ซึ่งบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่หนุ่มชายซื้อก่อนที่จะมีครอบครัวและใช้เป็นเรือนหอหลังแต่งงานภายนอกเป็นบ้านสองชั้นสีเทาสลับขาวและยังมีความวินเทจแฝงอยู่หน่อยๆ บริเวณโดยรอบบ้านยังปลูกต้นไม้เพื่อเพิ่มความสดใสและความร่มรื่นให้กับตัวบ้านด้วย ภายในบริเวณบ้านยังเน้นการตกแต่งโทนสีน้ำตาล ครีมขาว ซึ่งก่อนแต่งงานตกแต่งด้วยเฟอร์นิเจอร์แบบ built-in มาก่อน แต่หลังจากแต่งงานก็มีการเปลี่ยนแปลงตกแต่งใหม่ ซึ่งล่าสุดเจ้าตัวก็เพิ่งจะ renovate ชั้นล่างใหม่ทั้งหมด พร้อมทั้งยังนำต้นคริสต์มาสมาวางตกแต่งให้เข้ากับเทศกาลที่จะถึงนี้ และหนุ่มชายยังต่อเติมบ้านด้านข้างให้เป็นโฮมออฟฟิศส่วนตัวและห้องฟิตเนสซึ่งในส่วนของห้องฟิตเนสจะแบ่งออกเป็นสองโซน คือโซนดนตรีที่มีทั้งกีตาร์ เปียโน รวมถึงกล้องต่างๆไว้ครบ เรียกได้ว่าเป็นบ้านที่อบอุ่นและน่าอยู่มากๆ หลังใหญ่อลังการสมกับเป็นบ้านครอบครัวของทั้งคู่จริงๆค่ะ